ここからは俺のステージだสวัสดีทุกคนนะครับ ผม GrammarVI ก็กลับมาอีกครั้งกับ AVA Weapon Delivery และที่พูดเมื่อกี้เนี้ยคือผมว่าจะเอามาเป็นคำพูดเปิดคลิปเลยดีกว่า เนาะ คิดว่าดีไหมนะ โอเค ทีนี้ก็มีคน request มาครับว่าให้ผมรีวิวเจ้าตัวเนี้ยเป็นปืนแรกเลยครับที่ทุกคนจะต้องมีสำหรับเซิร์ฟนี้หรือเซิร์ฟไต้หวัน ซึ่งเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยคงไม่เป็นอย่างนี้ละเพราะผมแวะแวบเข้าไปดูอะก็ไม่ใช่ปืนนี้แล้วนะครับ ก็คือ M16A2 นั่นเองนะ ซึ่งเป็นปืนมาตรฐานเลยปืนไทยแล้วด้วย แต่ตอนนี้เริ่มน้อยลงละ เหลือก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นทาวเวอร์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ <coughs> ก็เป็นปืนที่ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ดีจนเกินไปครับผมกำลังดีเลยเรียกได้ว่าเป็นปืนที่สมดุลพอสมควรครับอ้าวล่ะ มาดูตัวแต่งดีกว่า ก็ตัวแต่งก็จะมี Long Range Burst Light Stock และ Shock Absorber โดยส่วนตัวเนี่ย ผมไปเจอคลิปหนึ่งของคนเกาหลีครับ สมัย patch เก่านู่นเลย ใช้ท่อ Long Range ซึ่ง ตราบใดที่ Anti Macro ยังไม่มา ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ ส่วน Burst Barrel เนี่ย ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรหรอก แต่มันก็ดีนะสำหรับระยะประชิด แต่ผมชอบยิงไกลมากกว่า ส่วนมันท้ายเนี่ย ถ้าได้สังเกตนะ มันก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็เลยเออไม่ใส่ดีกว่านะ โอเค ซึ่งปืนนี้ได้ถูกอัปเกรดกลายเป็น M16A4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ้ย ไม่เอา อย่าพึ่งดิ เออเว้ย โดยเจ้าตัวนี้เป็นปืนต้นแบบหลายๆปืนเลย ซึ่งถ้าเทียบกับ M16 เวียดนาม หรือ British เนี่ย จะต่างกันมาก นะ เนี่ยซูสเกตสตัดครับ damage สามสิบห้า ถึง British เนี่ยจะระยะน้อยกว่า ตัวนี้เมื่อแต่งกว่า แต่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างนิ่ง แต่ใส่ค่ามากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของการทดสอบปืน M16A2 นั่นเอง แต่ง Long Range Barrel นะครับ สูบยิงได้อะฮะ มา Full Auto ก่อนเลย อืม ระยะพอดี เห็นได้ว่าดีดเป็นเส้นตรงพอสมควรครับ อืมฮึ โอเคครับ จะสังเกตได้ว่าแบบ Burst เนี่ย กับแบบ Full Auto เนี่ย จะค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ คือดีดเป็นเส้นตรง ส่วน Burst นี่ก็จะค่อนข้างเกาะกลุ่มครับ นับว่าใช้ได้อยู่ แบบ Full แบบซูมยิงเนี่ยก็ เอ่อ ถามว่าดีไหม ก็ดีระดับหนึ่ง แต่เดินยิงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ซึ่งสู้ยิงปกติดีกว่านะ เพราะว่าเวลาซูมยิงเนี่ย เป็นเหมือนแบบ counter base อะคือลั่นช้า <coughs> ครับจุกนิดหน่อย มาดูการนั่งยิงบ้างนะครับ ทางเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยก็เมินเจ้าตัวนี้ไปแล้ว พอลองใช้กับเจ้าโนเอลเนี่ยห่วยเลย นะ อืมฮึ โอเค มารอสิบเมตรบ้าง เห็นว่ากระสุนนี่กระจายออกห่างมากขึ้นครับ และยังไม่พอใส่ต่างหาก มาดูแบบเดินซ้ายขวาบ้างนะครับ เกือบเลยหัวแล้วล่ะ รู้สึกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างถีบเหมือนกันปืนนี้ ต้องกดเมาส์ลงมานิดนึง เพื่อให้ ลำเป้า เอ้ย ลำตัว ขออภัยไว้ไม่ใช่ คือ cross hair เนี่ย ให้มันอยู่ช่วงลำตัวครับ ลำตัวถึงคอ อือฮึ ส่วนเรื่องการ wallbang เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าดีใช้มา เนี่ยครับ ไม่ wallbang ไม่ได้ครับ เอาละรอสิบห้าเมตรบ้างดีกว่า สอง สี่ สิบห้า สิบห้า สี่ โอเค โอเค ชัดเจน ไม่ต้องยิงหมดหรอก เห็นก็รู้แล้วว่าปืนถีบ การยิงก็เหมือนปืน เหมือนปืนอื่นๆครับ คือยิงชุดละ สองถึงสาม นัด เล็งยิงเนี่ย เล็งได้นะ ผมมีวิธีคือนั่งยิง แล้วแท็บ หรือไม่ก็เดิน แบบกดชิปไปด้วย โอเค อุ้ย ปืนลั่น เวลาหันเมาส์เนี่ยชอบไปโดนคีย์บอร์ดแล้วมันเด้งตลอดเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย อย่างเงี้ย มันชนไง ซึ่งปืนเนี้ยก็ ยกเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากเก็บเงินก็ใช้ปืนนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะปืนนี้ แบบว่าถ้าใช้เป็นเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ต่อไปก็เป็น gameplay นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Outstanding.
Сопротивление противника сломлено! Мы их прикончили!
Меня попали!
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Мы их прикончили! Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен!
Противник уничтожен! Я ранен!
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Мы их прикончили!
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Бросаю гранату! Противник уничтожен!
Противник уничтожен! Мы их прикончили!
Мы их прикончили!
Меня попали!
Противник уничтожен! Мы их прикончили! Сопротивление противника сломлено! Бросаю гранату! Мы их прикончили!
Сопротивление противника сломлено!
Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен! Я ранен! Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен!
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено!
Меня попали!
Спасибо!
Мы их прикончили!
Противник уничтожен!
Я ранен!
Мы их прикончили!
Return to main base. Your efforts are commended.